มาพักใจให้หายเหนื่อยกันนะคะ วันนี้เนาะมานั่งสมาธิก่อนนอนกันเช่นเคยค่ะ ใครที่รู้สึกว่าโหวันนี้เราพลังงานเริ่มหมดแล้วนะ มาเติมพลังใจกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนนอนนะ พลังใจตรงนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีเอาไว้ไปทำงานต่อในค่ำคืนนี้นะ แต่ว่ามีเอาไว้ให้เราได้รู้สึกผ่อนคลายค่ะ เพราะว่าในวันที่เราทำงานทั้งวันเนาะ หรือว่าเราใช้พลังงานไปหมดแล้วค่ะ หลายๆครั้งมันเป็นความล้าเป็นความเหนื่อยเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้ มัน บางครั้งมันจะทำให้เรานึกถึงเรื่องดีๆในวันนี้ไม่ออกนะคะ อาจจะทำให้เรากลับไปจมกับปัญหาหรือรู้สึกว่ามันหมดแรงแล้ว ก็ให้การมานั่งสมาธิพักใจตรงนี้ค่ะ เป็นการได้พักผ่อนเนาะ แล้วก็เติมพลังให้เราได้ผ่อนคลาย แล้วก็เตรียมที่จะ มีกำลังในการตื่นมาสู้กับวันพรุ่งนี้ต่อนะคะ เวลาที่เราอยากพักแล้วเราพักไม่ได้เนี่ย อันนึงก็อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าที่การงานหรือว่าเรื่องราวที่เรายังต้องรับผิดชอบ เรื่องราวที่เรายังต้องทำเนี่ยมันยังอยู่ แต่ว่าอีกอันนึงก็คือว่าที่เราพักไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ยอมพักเนาะ อาจจะไม่ยอมพักเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังทำวันนี้ได้ไม่เต็มที่ หรือว่าไม่ยอมพักเพราะยังอยากจะทำนู่นทำนี่อยู่ หรือว่าอยากจะอยากจะให้รางวัลตัวเอง นะคะ วันนี้อ่านเจอบทความหนึ่งที่เป็นคุณหมอจิตแพทย์เขียนนะคะ น่าสนใจมากเลย ก็บอกว่าการพักผ่อนไม่เท่ากับ การผ่อนคลายนะคะ คือพักผ่อนเนี่ยมีได้หลายรูปแบบเลยเนาะ เหมือนที่บางทีเราบอกว่าโอ้วันนี้เราเหนื่อยแล้ว เราขอชดเชยความสุขเนาะ อยากจะนั่งดูมือถือไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะคะ มันก็มีอะไรให้เราดูเรื่อยๆเลย คุณหมอบอกว่าถ้าเราอยากจะพักผ่อนมีได้หลายวิธีเลย แต่ว่าการพักผ่อนบางทีก็อาจจะสร้างความเครียดให้เราโดยไม่รู้ตัว เช่นการที่เราอาจจะไปดูซีรีส์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้ผ่อนละ ได้พักผ่อนละ แต่ว่าเออบางครั้งเนี่ยไอ้เรื่องราวตรงนั้นอาจจะกระตุ้นให้อ่าเรา มีดราม่าหรือว่ามีการดึงอารมณ์บางอย่างนะคะ แทนที่ว่าจะได้ผ่อนก็อาจจะกลายเป็นว่าตื่นเต้นเร้าใจแทนเนาะ การพักผ่อนที่ดีค่ะที่คุณหมอเขาบอกก็คือการได้ผ่อนคลาย ถ้าเราได้ผ่อนคลายค่ะ จะทำให้การนอนหลับดีขึ้นด้วย หลายๆคนเนี่ยกังวลกับเรื่องการนอนไม่หลับ และพยายามบังคับให้ตัวเองนอนหลับ หรือต้องการให้ตัวเองนอนหลับให้ดี ให้มีคุณภาพเนาะ โดยเฉพาะปัจจุบันใช่ไหมคะ ความรู้เกี่ยวกับการนอนหลับเนี่ยมันเยอะมากเลย แล้วก็กลายเป็นเทคนิคสำคัญที่จะฟื้นฟูสุขภาพกาย สุขภาพใจ คือต้องนอนหลับให้มีคุณภาพ แต่ว่า หลายๆครั้งมันทำแบบนั้นไม่ได้ คุณหมอท่านนี้ก็เลยบอกว่าการที่เราจะหลับหรือไม่หลับอะค่ะ มันเป็นผลลัพธ์แล้วอะ เป็นธรรมชาติ เราควบคุมตรงนี้ไม่ได้ เนาะ คือจะไม่หลับ มันมันก็ไม่หลับอะ <laughs> จะหลับก็ป๊อกหลับได้เลยใช่ไหมคะ แต่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าการได้ผ่อนคลายค่ะ แม้ไม่หลับแต่ผ่อนคลายได้ อยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย กายผ่อนคลาย ใจผ่อนคลาย อันเนี้ยก็บอกสำคัญกว่า สำคัญกว่าการพยายามบังคับให้ตัวเองหลับ อืม พออ่านถึงตรงนี้เนาะ แอบนึกถึงตัวเองเหมือนกันค่ะ หลายๆครั้งที่เริ่มนอนไม่หลับด้วยความกังวล จะรู้สึกว่า เออ เอ๊ะ เราจะไม่สดชื่นหรือเปล่า จะรู้สึกว่าเรานอนไม่ดีแล้วเนี่ย มันจะมีผลเสียหรือเปล่า แต่สุดท้ายค่ะ สิ่งที่ควรทำก็คือว่าปล่อยวาง ผ่อนคลาย หลับหรือไม่หลับเป็นผลลัพธ์ แต่ถ้าผ่อนคลายเนี่ยมันเป็นเหมือน process เนาะ เป็นกระบวนการ ถ้าเราได้ผ่อนคลายก่อนเนี่ย ก็จะใช้ได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราพักไม่ลง <laughs> นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรากำลังแบกภาระอยู่ หรือว่าอาจจะแบกความคาดหวังอยู่ หรืออาจจะแบกอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ ได้มาวางสิ่งที่แบกลง สักไม่กี่นาทีนี้เนาะนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะผ่อนคลาย ให้กายสบาย ให้ใจสบายนะคะ แล้วก็มายืดเหยียดร่างกาย มานั่งสมาธิกัน สิ่งเหล่านี้ค่ะ ได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์ว่าการได้ทำสมาธิมีสติอย่างผ่อนคลายก่อนนอน ก็ช่วยทำให้เราหลับได้ง่ายขึ้น มีคุณภาพการนอนได้ดีขึ้นเนาะนะคะ ก็อยากชวนทุกท่านนะคะ ได้มาผ่อนคลายกัน ถ้ารู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า บางครั้งเราจะแค่ต้องการเวลาได้อยู่กับตัวเองนิ่งๆ ได้ทบทวนตัวเอง หรือว่าให้ตัวเองได้ชาร์จแบตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามายืดเหยียดร่างกายกันนะคะ อ่า วันนี้เนาะ เดี๋ยวประสานมือนะคะ ดันมือขึ้น หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกนะคะ อ่า วาดมือลงมาค่ะ อ่า ขอดันมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ ประสานมือค่ะ ดันมือขึ้นค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเราเอียงไปข้างนึงค่ะ ยืดสีข้างของเรานะคะ อ่า เราตั้งมือขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึก ยืดตัวขึ้น หายใจออกเอียงไปด้านข้างค่ะ อ่า เราจะดึงกลับมาที่ตัวเองอย่างผ่อนคลายนะคะ มือนะคะ แปะหูข้างนึงค่ะ เอียงด้านข้างนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวผ่อนคลายสบายสบาย ยืดคอของเรานะคะ ที่ทำงานทั้งวันเนาะ กล้ามเนื้อเรายังไม่ได้ผ่อนคลายนะ เราเอาช่วงเวลานี้ก่อนนั่งสมาธิมาผ่อนคลายกันนะคะ อ่า ตั้งคอขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยืดคอเนาะ หายใจเข้าลึกออกยาวผ่อนคลายสบายสบาย ตั้งคอขึ้นมาค่ะ ประสานมือนะคะ หลังตรงหุบแขนลงเนาะ เอาคางชิดอกนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวผ่อนคลาย สบายสบาย ยืดคอของเรานะคะ เอาช่วงเวลานี้ได้คูลดาวน์ร่างกายไปด้วยเนาะ แล้วก็คูลดาวน์จิตใจของเรานะคะ ให้พร้อมที่จะนอนหลับเนาะ ตั้งศีรษะขึ้นค่ะ แหงนหน้านะ เอามือของเราค่ะ ดัน คางของเราค่ะ ขึ้นนะ ยืดให้ผ่อนคลาย ตั้งศีรษะขึ้นมาค่ะ หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังหน่อยนะ นะคะ กึบกับกึบกับเนาะ บางทีเราใช้ ร่างกายเราทุกวันนะ แม้เราจะทำท่าแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็แก้ได้ทุกวันนะ เพราะว่ามันเป็นการแก้อาการ <laughs> ที่เราทำอิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งนานๆเนาะ ยืดหัวไหล่นิดนึงนะคะ นะ ผ่อนคลายสบายสบาย อ่า เปลี่ยนข้างค่ะ ยืดหัวไหล่เหมือนเดิมนะ ผ่อนคลายสบายสบาย อ่า เดี๋ยวเราเอามือไปด้านหลังนะคะ แบบนี้นะ เอาหัวเราช่วยดันด้วยนะคะ ยืดรักแร้ของเรานะคะ ให้ผ่อนคลายสบายสบาย บางทีเราจะรู้สึกร้อนวูบวาบเนาะ ก็คือกล้ามเนื้อตรงนั้นนะคะ บางทีเกร็งตึง เลือดลมเขาเดินไม่สะดวกนะ เรายืดมันก็จะรู้สึกร้อนวูบวาบบ้างนะคะ อ่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ดัน ใช้หัวของเราช่วยดันไปด้วยนะคะ ผ่อนคลายสบายสบาย อืม นะคะ จากนั้นเราท่าแมวเหมียวนะคะ เดี๋ยวเรานวดศีรษะของเรานิดนึงนะคะ เอาข้อนิ้วเนาะ นวดขมับ นวดหน้าผากนะคะ กดคลึงนวดให้ผ่อนคลายสบายสบาย นะ นะคะ ใครที่วันนี้คิดเยอะนะ มีเรื่องราวเยอะเหลือเกินนะคะ อ่า กำหมัด <laughs> ไม่ไปต่อยอะไรเนาะ แต่ว่ามาคลึงนะคะ ให้กล้ามเนื้อเราผ่อนคลายสบายสบาย นะ อ่ะ กดนวดไปได้ถึงศีรษะเลยนะคะ ใช้กำปั้นของเราเนี่ยนะคะ ค่อยๆคลึงศีรษะของเราค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังดึงใจของเรากลับมาอยู่กับร่างกายของเรานะคะ เป็นการเริ่มดึงสติให้มาอยู่ใกล้ตัวมากขึ้น แล้วก็อยู่กับตัวเรา ให้ร่างกายของเราผ่อนคลายใจสบายสบาย เดี๋ยวเราจะได้มานั่งสมาธิ นะคะ พักความกังวล พักความเหนื่อยล้าลงชั่วคราวเนาะ นะคะ เรานวดได้ถึงท้ายทอยเลยนะคะ ให้เราผ่อนคลาย แม้บางท่าเราจะทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ทำไปเยอะๆก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรเนาะ นะคะ ก็ช่วยให้เลือดลมหมุนเวียนดี ออกซิเจนไปเลี้ยงได้ดีนะคะ อ่า <laughs> จัดทรงผมนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเคาะตรงกลางศีรษะนิดนึงนะคะ เคาะ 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 นะคะ กลางศีรษะของเรา เคาะได้ทั่วศีรษะเลยนะคะ ให้เราผ่อนคลายสบายสบาย ตอนนี้ลองสำรวจนะคะว่านั่งอยู่ในท่าที่สบายหรือเปล่านะคะ มือไม้ของเรานะอันไหนไม่สบายนะเราก็บีบนวดได้นะคะ ให้ตอนนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เราได้พักผ่อนกับตัวเราเองนะคะ ยิ่งเราเหนื่อยล้าเราก็ต้องยิ่งหาเวลาพักนะคะแล้วก็การพักที่ดีคือพักแล้วฟื้นคืนชีพ <laughs> นะคะพักพักแล้วมีแรงจะกลับมาทำงานมีแรงจะ ไปนอนอย่างมีความสุขนี่ก็เป็นการพักที่ดีนะคะอ่าโอเค ให้นั่งในท่าที่สบายนะคะ ขาเท้าของเราเนาะหมุนข้อเท้าได้นะคะ ทำได้ให้เรารู้สึกผ่อนคลายใครนั่งอยู่ในท่าที่ยังไม่ค่อยสบายเราก็ปรับให้สบายค่ะใครที่นั่งสบายอยู่แล้วเนาะก็สามารถที่จะเริ่มทำสมาธิไปพร้อมกับเสียงนี้นะคะแต่ว่าท่านใดถ้ายังติดภารกิจเราก็ฟังกันไปเพลินๆนะคะ วันนี้เราจะนั่งสมาธิกันสักพักหนึ่งนะคะ อันดับแรกนะคะให้เรานั่งในท่าที่สบายนะคะเพราะว่าการทำสมาธิ จะมีสติควบคู่กับความสบายนะคะทั้งสบายกายสบายใจค่ะ ให้เรานั่งในท่าที่สบายนะคะ ใครที่สะดวกหลับตาก็ค่อยๆปิดเปลือกตาลงมานะคะอย่างผ่อนคลาย ใครที่ไม่สะดวกหลับตาค่ะก็จะมองไปไกลๆนะคะไม่ได้จ้องอะไรก็จะช่วยพักสายตาได้นะคะ พอเราปิดเปลือกตาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆสำรวจร่างกายของเราค่ะ ตรงไหนที่เกร็งตึงเราจะค่อยๆผ่อนคลายให้สบายสบาย เริ่มตั้งแต่ศีรษะของเรานะคะ บริเวณหน้าผาก ขมับทั้งใบหน้าเนาะตรงไหนที่เกร็งตึง ให้เราทำความรู้สึกค่อยๆคลี่คลายกล้ามเนื้อให้สบายสบาย คิ้วที่ชนกันอยู่นะคะค่อยๆคลี่คลาย ให้ความผ่อนคลายกระจายไปทั่วใบหน้าของเรา ผ่อนคลายลำคอ บ่า ไหล่ จนถึงแขนทั้งสองข้าง เวลาที่เราเกร็งเราเครียด กล้ามเนื้อไหล่จะยกโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะเราก็ค่อยๆผ่อนไหล่ของเราลงค่ะ จากนั้นนะคะให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณช่วงอก ท้อง แผ่นหลัง ผ่อนคลายสบายสบาย ผ่อนคลาย ก้น สะโพก ต้นขา เข่า น่อง ข้อเท้า ปลายเท้า นิ้วเท้าของเราให้ผ่อน คลายสบายสบาย ให้เราผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ระบบประสาทต่างๆให้ค่อยๆผ่อนคลายสบายสบาย ให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ชาร์จแบตใจของเรา ด้วยการทำกายให้สบาย ทำใจให้สบาย ปลดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆลงชั่วคราว เรื่องในอดีตที่ผ่านมาแล้ว หรือแม้จะเพิ่งผ่านไปไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้ เราขอวางลงชั่วคราว เรื่องในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แม้จะเป็นอนาคตอันใกล้ๆนี้ เราขอวางลงชั่วคราว ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย เราจะค่อยๆพาใจของเรา กลับมาสู่บ้าน คือร่างกายของเรา ด้วยความผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย กายที่สบาย ใจที่สบาย การปล่อยวาง ทั้งความคิดความกังวล จะค่อยๆดึงสติของเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่างผ่อนคลาย และจะค่อยๆทำให้ใจของเรากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว และเขาจะกลับไปสู่ฐานที่ตั้งของใจ เมื่อใจกลับไปอยู่ในฐานที่ตั้งของใจ เราจะรู้สึกผ่อนคลายสบายสบาย รู้สึกได้รับพลังงาน เหมือนเรากำลังชาร์จแบตเตอรี่ให้ใจของเรา ซึ่งทำได้ง่ายๆ โดยเริ่มต้นจากกายสบาย ใจสบาย ผ่อน คลายสบาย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 สบาย ให้ความสบายนี้ ค่อยๆชำระล้างความเหนื่อยล้าต่างๆ เราไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ไม่กดดันตัวเอง เราแค่อยากอยู่กับอารมณ์นี้ ไปเรื่อยๆ อย่างผ่อนคลาย สบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ความผ่อนคลาย ดีทั้งสุขภาพกาย ดีต่อสุขภาพใจ แล้วก็ดีต่อจิตวิญญาณของเรา ความผ่อนคลายจะช่วยทำให้ เราค่อยๆเข้าสู่ความสงบอย่างง่ายๆ แม้เราจะผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายในวันนี้ เราขอเวลาให้ตัวเรา ได้ผ่อน คลายสบายสบาย ให้ความผ่อนคลายนี้เป็นพลังงานที่ชุบชูใจของเรา จากความเหนื่อยล้า ความวุ่นวาย ช่วยให้ใจของเรารู้สึกชุ่มชื่น ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย ใจของเราจะค่อยๆหยุด ค่อยๆนิ่ง ค่อยๆหยุดจากความวุ่นวายต่างๆ ที่วุ่นวายมาก ก็จะค่อยๆวุ่นวายน้อยลง ใจของเราจะค่อยๆนิ่ง นิ่งจากอารมณ์ต่างๆ ที่เข้มข้น ที่แปรปรวน จากคลื่นที่รุนแรง ก็เป็นคลื่นที่เบาขึ้น ละมุนละไมมากขึ้น จนเป็นคลื่นน้อยๆที่สวยงามในท้องทะเล ผ่อน คลายสบายสบาย ผ่อน คลายสบายสบาย แล้วเราก็ค่อยๆให้กระแสจากความสบายนี้แผ่จากใจของเรา สู่ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ขอให้ทุกเซลล์ในร่างกายของเราแข็งแรง สดชื่น มีความสุข แผ่ขยายความเมตตาปรารถนาดี จากใจที่บริสุทธิ์ของเรา ถึงคนที่นั่งอยู่ข้างๆเรา อยู่รอบตัวเรา ขอให้เขามีความสุข แผ่ขยายความปรารถนาดีของเราให้กว้างออก ครอบคลุมที่อยู่ที่เราอาศัยอยู่ ขอให้ผู้คนที่อยู่ในที่เดียวกับเรามีความสุข แผ่ขยายกว้างออก จนครอบคลุม ทั้งจังหวัดที่เราอยู่ ครอบคลุม ทั้งประเทศที่เราอยู่ กว้างออกจนครอบคลุมโลกใบนี้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย มดหมู หนูแมลง หรือว่าสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตาม ผู้คนในทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ ใครที่มีทุกข์มากขอให้เขาทุกข์น้อยลง ใครที่ทุกข์น้อยขอให้เขาพ้นทุกข์ ใครที่มีความสุขอยู่แล้วขอให้เขามีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นึกแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ ส่งพลังงานดีๆนี้ ให้แก่บุคคลนั้นเป็นที่รักของเรา ไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือละจากโลกไปแล้ว ขอให้พลังงานความบริสุทธิ์นี้ เป็นพลังงานหล่อเลี้ยงใจหล่อเลี้ยงชีวิตท่านทั้งหลาย นึกให้อภัยกับผู้ที่ทำให้เราโกรธแค้นเคือง ขุ่นข้องหมองใจ เสียใจช้ำอกช้ำใจทั้งหลาย เราแผ่เมตตาให้อภัยแก่เขา เพื่อให้ใจของเราเป็นสุข และเราก็นึกอธิษฐานจิต ขอบุญบารมี ขอพลังงานของผู้ที่เรานับถือ หรือธรรมชาติที่ใหญ่กว่าเรา รวมกับคุณความดีที่เราทำมา ขอให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุขัยยืนยาว ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย การงานหน้าที่ต่างๆ ขอให้ประสบความสำเร็จดังใจนึก ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข คนในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียว ให้เราแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่ดี แวดล้อมไปด้วยนักปราชญ์บัณฑิต กัลยาณมิตรทั้งหลาย คอยช่วยเหลือ support กัน ให้เราได้โอกาสดีๆ ได้สิ่งแวดล้อมดีๆ เกื้อหนุนชีวิตเรา สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคก็ขอให้มลายหายสูญ ขอให้เรามีความสุข นึกอธิษฐานจิตกันตามใจปรารถนาสักครู่หนึ่งนะคะ ในช่วงสุดท้ายนี้ เราขอให้พลังงานบริสุทธิ์ที่เราได้นั่งสมาธิร่วมกัน เป็นพลังงานที่ช่วยให้โลกใบนี้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เป็นโลกแก้ว ที่ปลอดภัย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย สบายสบาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ผ่อนคลาย แล้วเราก็ค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ วันนี้ได้นั่งสมาธิร่วมกันอีกหนึ่งวันนะคะ ก็ใครที่เหนื่อยเนาะ ก็ได้ช่วงเวลานี้มาเติมกำลังใจร่วมกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขแล้วก็ได้พลังงานดีๆแบบนี้ เติมเต็มให้ใจของเรา แล้วก็ไปแบ่งปันให้คนรอบข้างนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขออนุญาตปิดไลฟ์นะคะ